จดหมายถึงจิตใต้สำนึก จิตใต้สำนึกของฉัน เธอจงฟัง ฉันขอสื่อสารกับเธอให้เข้าใจอย่างตรงไปตรงมา และต้องการให้เธอรับรู้ถึงสิ่งที่ถูกต้อง ฉันรู้ดี เธอคือภายในตัวฉัน และฉันคือตัวเธอ เราอยู่ด้วยกันมานานแสนนาน ฉันขอกล่าวคำขอโทษเธอ ที่ฉันเคยทำผิดพลาดไป ฉันไม่เคยรับรู้และเข้าใจ ถึงการทำงานและความสามารถของเธอเลย ตลอดเวลาที่ผ่านมา ฉันใส่ใจกับโลกภายนอก มากกว่าโลกภายในซึ่งเป็นตัวเธอ ฉันได้เรียนรู้และมีประสบการณ์หลายอย่างที่ไม่ค่อยดีนัก ซึ่งเธอก็รับรู้มันและเธอก็จดจำทุกเรื่องราวที่ผ่านมา ตั้งแต่อดีตถึงตอนนี้ ฉันขอโทษเธอนะ ที่ฉันไม่เข้าใจ และส่งคำถามที่ไม่สร้างสรรค์กับเธอตลอดเวลา เป็นต้นว่า ทำไมเหตุการณ์เหล่านั้นต้องเกิดขึ้นกับฉัน ทำไมต้องเป็นฉัน และทำไมสิ่งต่างๆมันถึงถาโถมมาหาฉัน จิตใต้สำนึกของฉัน ฉันไม่เคยรู้เลยว่า แท้จริงแล้ว ฉันเป็นคนดึงดูดสิ่งเหล่านั้นเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นการคิดหรือจินตนาการ จนเกิดภาพในใจนั้นขึ้นมา และยิ่งฉันมีความรู้สึกร่วมด้วยแล้ว คลื่นพลังนี้ก็จะกระจายออกไป แล้วดึงดูดกลับเข้ามาหาตัวฉันเอง ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของฉัน ฉันเป็นผู้กำหนดชะตาชีวิตด้วยตัวฉันเอง จิตใต้สำนึกของฉัน ฉันไม่เคยรู้เลยว่า คลื่นพลังงานเหล่านั้น มันจะสั่นสะเทือนไปถึงเธอ ตอกย้ำให้เธอจดจำและเก็บความรู้สึกเหล่านั้นตลอดเวลา จนทำให้เธอสับสน และคิดว่าฉันชอบสิ่งเหล่านั้น แล้วเธอก็ส่งผลลัพธ์นั้นกลับมาให้ฉัน ซ้ำแล้วซ้ำเล่าเช่นกัน จิตใต้สำนึกของฉัน ฉันไม่เคยรู้เลยว่า ทุกๆครั้งที่ฉันโกรธ หงุดหงิด หรือคิดลบ ฉันได้ทำร้ายเธอ และตัวของฉันเอง ไม่ว่าฉันจะทุกข์ เศร้า เครียด ต่อสิ่งใดก็ตาม สิ่งนั้นจะถูกส่งไปยังสมองให้หลั่งฮอร์โมนเครียด ที่มีความร้อนสูงขึ้นมา แล้วกระจายไปสู่กระแสเลือด ทำให้หัวใจฉันเต้นแรงขึ้น ส่งผลให้ฉันมีสุขภาพที่ไม่ดีตามมา ไม่ว่าจะเป็นปวดหัว ปากแห้ง โรคกระเพาะอาหาร นอนไม่หลับ การจดจำที่เสื่อมลง หัวสมองจะทึบมากขึ้น ส่งผลให้เป็นอัลไซเมอร์ในระยะยาว ยิ่งฉันเครียดสะสม ฉันก็จะโมโหร้ายมากขึ้น โกรธง่ายและหงุดหงิดตลอดเวลา และเธอต้องทำงานหนักมากขึ้น เพื่อดูแลระบบภายในร่างกายของฉัน จิตใต้สำนึกของฉัน ฉันขอโทษเธอนะ กับสิ่งต่างๆที่ฉันไม่เคยรับรู้และไม่เข้าใจ ตอนนี้ฉันเข้าใจแล้ว และรับรู้ว่าแท้จริงแล้ว เธอนำทางฉันมาถึงจุดนี้ ด้วยคำสั่งและความรู้สึกต่างๆ เพื่อย้ำเตือนฉัน ให้ฉันได้พบกุญแจดอกสำคัญ เพื่อไขความลับนี้ เพราะความลับนี้ทำให้ฉันรับรู้และเข้าใจเธอมากขึ้น รวมถึงการทำงานด้วยพลังจากอำนาจเบื้องบน ที่ก่อกำเนิดสรรพสิ่ง และมีอำนาจสูงสุดที่ยิ่งใหญ่ ในการนำพาสิ่งที่ง่ายๆ ผ่านความชาญฉลาดล้ำลึกของเธอมากขึ้น จิตใต้สำนึกของฉัน เธอจงฟังฉัน นับจากนี้ ฉันต้องการไปต่อ จากนี้เป็นต้นไป ฉันต้องการให้เธอรับรู้ถึงสิ่งที่ถูกต้อง ว่าฉันสามารถสื่อสารกับเธอได้ตลอดเวลาในสิ่งที่ฉันต้องการรู้ เธอทำให้ฉันได้พบหนทาง และโอกาสแห่งการเงิน จงนำฉันไปพบขุมขุมทรัพย์แห่งความมั่งคั่ง เธอปลุกแรงบันดาลใจและจุดประกายความคิดใหม่ๆให้เกิดขึ้นในตัวฉันตลอดเวลา เธอทำให้ฉันสัมผัสได้ถึงพลังอำนาจแห่งความมั่งคั่งที่หลั่งไหลมาสู่ตัวฉัน และนี่คือความจริง ความจริงที่ว่า ฉันเป็นผู้มั่งคั่งร่ำรวยในทุกทิศทาง เงินนั้นหาง่าย ฉันได้รับเงินมาอย่างง่ายดาย มากมายมหาศาลทุกวันตลอดเวลา ทั้งยามหลับและยามตื่น ฉันมีสติปัญญาเป็นเลิศ รับรู้ในความเป็นจริง สื่อสารและถ่ายทอดให้คนเข้าใจได้อย่างง่ายดาย ฉันเป็นที่รักของคนทั่วไป มีผู้มีทรัพย์มาสนับสนุนฉันในทุกทิศทาง จิตใต้สำนึกของฉัน ฉันขอขอบคุณเธอ ที่ทำหน้าที่อย่างดีเยี่ยม ในการนำความร่ำรวยมาสู่ฉัน ฉันขอบคุณที่เธออยู่ข้างฉันตลอดเวลา ขอบคุณเธอที่ให้คำแนะนำและส่งเสริมฉันในความสำเร็จทุกๆด้าน ขอบคุณเธอนะที่ทำให้ฉันแข็งแกร่ง ยืนหยัดในทุกสถานการณ์ ฉันขอบคุณเธออย่างสุดซึ้ง และตอนนี้ฉันไว้ใจเธอและศรัทธาเธออย่างที่สุด จากนี้ไปเราจะไปด้วยกัน เราจะเข้าใจกัน ขอบคุณนะ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ